สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมือง Innsbruck นะคะ ประเทศออสเตรียนะคะ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในรถไฟแล้วนะคะ ก็คือเมื่อเช้าก็นั่งรถจากกามิชพาเทนเคอร์เชนนะคะ มาที่มิทเทนวาดนะคะ แล้วก็จากมิทเทนวาดมาที่ชรานิสนี่นะคะ อ่านไม่ถูกนะคะ แล้วก็มาต่อรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไป Innsbruck นะคะ ครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย ไปคนเดียวด้วยนะคะ นี่นะคะก็เป็นภายในขบวนรถไฟนะคะ โอเค ทุกคนเราจะมาพูดเรื่องตั๋วกันนะคะ คือปกติพี่จะมีตั๋วรายเดือนของDeutsche Bahn อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็คือใช้ไม่ได้นะคะทุกคนเราจะต้องมาซื้อตั๋วใหม่นะคะ เขาบอกว่าให้ซื้อที่ตู้ที่สถานีเมื่อกี้ก่อนที่พี่จะขึ้นนะคะ ก็ได้ หรือว่าซื้อกับเขาก็ได้นะคะ ซึ่งพี่ก็ซื้อกับเขานะคะ ราคาอยู่ที่ 9.4 ยูโรนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ต้องซื้อตั๋วใหม่นะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ก็ถึงแล้วนะคะที่ Innsbruck นะคะ ก็มาแบบหลงหลงงงงๆนะคะ ทุกคน ไม่รู้ลงรถไฟถูกสถานีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ถึงคือเมื่อกี้ก็ถามไปรษณีย์นะคะ ว่าเออฉันจะไป ในเมืองของที่นี่คือไปยังไงนะคะ ถามผู้ชาย ไปรษณีย์นะคะเขาก็บอกมาให้มาทางนี้นะคะ ถามผู้ชายคนนี้แหละนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่ที่ น่าจะเป็นใจกลางเมืองของเขาแล้วแหละ shopping street นะคะ ในเมือง Innsbruck แล้วนะคะ ก็มีร้านช้อปปิ้งเยอะเลยแถวๆเนี้ย บ้านเรือนเขาคือมีความเป็นแบบ พาสเทลนะคะทุกคนสีสันแบบพาสเทลมากๆเลย น่ารักมากเลย ไหนๆก็หลงแล้วนะคะ พี่ก็จะพาเดินไปเรื่อยๆ ค่ำก็กลับนะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือเป็นใจกลางเมืองนะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้ง เป็นร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะคะ ในเมือง Innsbruck นะคะทุกคน คนก็คือเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนเขาบอกว่าเป็นหลังคาทองคำนะคะ นี่ Golden Roof คืออยากจะบอกว่าที่พี่มาที่นี่นะคะ พี่ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนะคะ ก็คือแค่นั่งรถมาชมเมือง Innsbruck นะคะ ก็เลยจะไม่มีข้อมูลอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานบอกว่าที่นี่สวยมากๆนะคะ พี่ก็เลยมานะคะ แล้วก็สวยจริง ๆด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าพอมาถึงที่นี่นะคะ อินเทอร์เน็ตคือใช้ไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนขนาดแบบบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ก็คืออินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดใช้ไม่ได้เลย ก็เลยแบบงมหาทางนะคะ เดินหลงไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ก็มาถึงที่จุดนี้นะคะ ที่นี่นะคะคือโดมเซนต์ เจคอบนะคะ ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าเจคอบหรือจาคอบนะคะ สวยงามอลังการมากๆเลยนะคะ นี่เลยชื่อตามนี้เลยโด ตอนนี้นะคะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือเดิน เรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายนะคะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่านภาษาไม่ออกด้วยนะคะ ก็เดินมาเรื่อยเปื่อย แต่ว่า ทุกที่ที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูนะคะ ดูวิวข้างหลังคือแบบ อลังการมากนะคะ ทุกคน สวยมากๆเลย คลิปนี้นะคะ จะไม่มีสาระอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ ดูเพื่อความสวยงามแค่นั้นนะคะ เพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ ทุกคน ก็เป็นการเดินชมเมืองนะคะ เฉยๆนะคะ ไม่ได้มีเกร็ดความรู้อะไร สวยทุกตรงนะคะ ไหนๆก็เดินหลงแล้วนะคะ ทุกคนพี่ก็จะพาเดินชมเมืองไปเรื่อยๆนะคะ ดูบ้านเมืองเขานะคะคือมีความแบบ พาสเทลนะคะ สีชมพูอันนี้คือเป็นสีแบบว่า my favorite นะคะ สีเหลือง นะ ในซอยนี้ก็มีพวกขายของนะคะ ของฝากของ อะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสถานีรถไฟนะคะ น่าจะเป็นสถานีกลางที่เมื่อเช้าพี่ไม่ได้ลงตรงนี้นะคะ เมื่อเช้าลงผิดค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่ก็ซื้อตั๋วรถไฟกลับแล้วนะคะ ราคาตั๋ว คือบ่เท่ากัน ราคาตั๋วค่ะกับ 10.70 ไปที่มิทเทิลวาดนะคะ แล้วก็ต่อรถที่มิทเทิลวาดไปที่กามิชพาเทียนเคิร์ชนะคะ นี่คือรถไฟที่เรากำลัง ที่พี่จะขึ้นนะ คิดว่านะ ถ้าไม่มาผิดชานชาลา สำหรับทริปนี้นะคะ พี่คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ พี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย